ช้างน้อยเคนส์ วันนี้เราจะมาดูเรื่องผลไม้กับสีต่างๆ ยิปปี้ สวัสดี ขอไอศครีมหนึ่งที่ได้ไหม
ได้สิ
เคนสั่งไอศครีมจากเพื่อนของเขาลีโอ ลีโอตักไอศครีมให้ ว้าว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ เคนทำไอศครีมหล่น เคนเศร้ามากๆเลย
ว่ายังไง
เคนทำไอศครีมหล่น ฉันเศร้ามากๆอ๋อ นึกออกแล้ว
ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
เธอจะทำไอศครีมจากผลไม้เหรอ
อือฮึ
หาของก่อนนะ ได้ไม้คทาศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว ส้ม ไอศครีมจากส้มมาแล้ว ส้ม ต่อไปนะ กล้วย ทำไอศครีมจากกล้วย สีเหลือง ต่อไปนะ ลูกแพร ทำไอศครีมจากลูกแพร สีเขียว ต่อไปนะ องุ่น ทำไอศครีมจากองุ่น สีม่วง ต่อไปล่ะทำอะไรอีก แอปเปิล สุดท้ายทำไอศครีมจากแอปเปิล สีแดง เย้ เฮ้ยโมโม วันนี้วันเกิดเธอนี่ เธอไม่จัดงานปาร์ตี้หรอ ไม่อะลูก ฉันไม่อยากจัดงานปาร์ตี้เลย อ๋อ หน้าแตกเลย โอ้โอทำไมโมโม่ดูเศร้าจังฉันคิดอะไรออกแล้ว ฉันจะคิดแผนปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ให้เขาดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องการสำหรับปาร์ตี้วันเกิดก็คือเค้กวันเกิด ฉันจะทำเค้กสตรอเบอรี่ที่อร่อยที่สุดเลยอ่าฮะทำเสร็จแล้ว ฉันมั่นใจว่าโมโม่ต้องชอบแน่ๆ เค้กสีชมพูของฉันดูน่ากินมากๆเลย ว้าวเค้กน่ากินจังเลยขอฉันกินหน่อยสิยังไม่ได้เคนท์นี่มันเค้กวันเกิดที่ตั้งใจเซอร์ไพรส์ให้มูโม่นะเธอช่วยฉันเป่าลูกโป่งนะ ดูสิเรามีลูกโป่งสีน้ำเงินไว้ตกแต่งแล้วเย้ ว่าไงเพื่อนๆว้าวมันดูดีมากเลยฉันเอาหมวกปาร์ตี้สีส้มมามันดูเจ๋งใช่ไหมล่ะ อ่ะลองดู เย้ ปาร์ตี้พร้อมแล้ว เฮ้ยดูนั่นสิมูมูมาแล้ว เซอร์ไพรส์ว้าวนี่มันดีมากๆเลยนี่ของขวัญของเธอมูมู มันเป็นกล่องสีเขียว ช่างเป็นวันที่สนุกมากๆเลยพวกเราได้เรียนเรื่องสีดูเค้กสีชมพูลูกโป่งสีน้ำเงิน และก็ยังมีหมวกปาร์ตี้สีส้ม และกล่องของขวัญสีเขียวเย้ หวังว่าพวกเธอจะสนุกไว้เจอกันอีกนะ วันนี้เราจะมารู้จักกับสีต่างๆผ่านเจ้าลูกบอลพวกนี้กันนะ ลูกที่1 2 3 4 5แต่ทำไมเจ้าลูกบอลพวกนี้มันเป็นสีขาวหมดเลยล่ะ อ๋อ เรามาทาสีให้มันกันดีมา เอาละนะ งั้นเรามาเริ่มจากลูกบอลสีที่1ก่อนเลย พวกเธอคิดว่าเป็นสีอะไร ใส่จนเต็มแล้วนะไปสีที่2ใส่จนเต็มเลย ไปสีที่3เติมสีลูกบอลให้เต็มเลย ต่อไป ไปสีที่4พวกเธอรู้ไหมนะว่ามันคือสีอะไร จะรู้หรือเปล่า ต่อไป สีที่5ลูกบอล5ลูก ระบายสีหมดแล้ว เอาละนะ เก็บสีทั้งหมดขึ้นไปก่อน เก็บสีที่1 2 3 4 5อ่ะมีลูกบอลออกมาจากถ้วยต่างๆด้วย เริ่มจากสีแรกกันเลย เอาละนะ เรามาเรียนกับเจ้าช้างน้อยเคนส์เลย เฮ้ย เอ้ารับนะ โอ้เจ้าเคนรับไว้แล้ว ลูกบอลสีแดงนั่นเองออกมาเยอะแยะเลย พวกเธอรู้จักสีแดงกันไหมต่อไปนะ สีอะไรดี มาเลือกกันเลยอ่ะสีส้ม วิ มีลูกบอลสีส้มออกมามากมาย เยอะแยะไปหมดเลยต่อไปนะ สีที่3สีเหลืองเจ้าเคนส์รับไว้แล้ว ปุ้มโอ้โห ลูกบอลสีเหลืองออกมามากมายเลยต่อไปนะสีที่4 อ๋อสีอะไรดี โยนไปเลย โยนสีเขียวมาแล้ว โอ้ ลูกบอลสีเขียวออกมามากมายเลย ลูกบอลเยอะแยะไปหมดเอาละนะสีสุดท้าย สีอะไร สีน้ำเงิน เจ้าเคนรับไว้แล้วโอ้ ลูกบอลสีน้ำเงินออกมามากมายไปหมดเลยสนุกจังเลยวันนี้เย้ บาย สวัสดีตอนเช้าเด็กๆวันนี้ท้องฟ้าช่างสดใสจังเลยฉันช้างน้อยเคนท์กำลังจะตื่นนอนจากการนอนหลับที่เพียงพอ ตื่นได้แล้วมาเตรียมตัวไปโรงเรียนตื่นตื่นตื่น การนอนแต่หัวค่ำและตื่นแต่เช้าทำให้ช้างน้อยเคนท์แข็งแรงและสมองปลอดโปร่ง ในตอนเช้าฉันชอบที่จะแปรงฟันด้วยเจ้าแปรงสีเหลืองอันโปรดของฉัน เราทุกคนต้องแปรงฟัน2 ครั้งต่อวันนะ1 ครั้งตอนเช้าและอีก1 ครั้งก่อนนอนเพื่อฟันเราจะได้สะอาดแข็งแรงแปรงขึ้นลงจากนั้นก็ล้างหน้าให้สะอาดด้วยสบู่สีขาวถูให้เป็นฟองแบบนี้เลย มาเรามาเลือกชุดที่จะใส่ไปโรงเรียนเถอะ ฉันจะใส่สีแดงไปโรงเรียนดีไหมนะ ไม่อะไม่เอาดีกว่า หรือฉันจะใส่ชุดสีเขียวไปโรงเรียนดีนะ สีเขียวก็ไม่อยากใส่นะโอ้ดูเจ้าชุดสีน้ำเงินนั่นสิฉันว่าฉันชอบอันนี้แหละฉันจะใส่ชุดนี้แหละไปโรงเรียนเย้ ฉันว่าฉันเท่มากเลยนะเธอว่ายังไง รถโรงเรียนมาถึงแล้วและเพื่อนๆก็รอฉันอยู่ ขอบคุณมากนะที่มาคุยเล่นกันตอนเช้าบ๊ายบาย สวัสดี
สวัสดี
แอปเปิลมีสีอะไรนะ ดูซิว่ามันจะไปหยุดที่สีอะไร สีแดงใช่ไหม สีแดง ถูกต้องแล้ว มะม่วงมีสีอะไรล่ะลองดูซิว่าจะไปหยุดที่สีอะไร เลือกเลย สีเหลืองใช่ไหม มะม่วงสุกก็ต้องมีสีเหลืองสิ สีเหลือง เก่งมาก แล้วลูกแพรล่ะมีสีอะไร สีน้ำเงินเหรอผิด ไม่ใช่ไม่ใช่ลองอีกครั้งนะ ดูซิว่าจะไปหยุดที่สีอะไร เอานะสีเขียวใช่ไหม ใช่แล้วก็ต้องเป็นสีเขียวสิ สีเขียว ถูกต้องแล้วล่ะ มาดูผลไม้ชนิดอื่นๆกันนะ แล้วลูกส้มล่ะมีสีอะไร ดูซิว่าจะทายถูกกันไหมสีอะไรก็ต้องเป็นสีส้มใช่ไหม สีส้ม เก่งมากๆเลย แล้วองุ่นล่ะมีสีอะไร เลือกกันได้หรือยัง เอานะ สีส้มใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ลองใหม่อีกครั้งนะสีอะไรนะครั้งนี้จะถูกหรือเปล่า สีม่วงใช่ไหม ใช่สิ สีม่วง แล้วลูกกีวีล่ะมีสีอะไร ลองนึกดูกันให้ดีๆซิว่าสีอะไรที่จะเป็นสีของลูกกีวี สีน้ำตาลใช่ไหม สีน้ำตาล ถูกต้องแล้วล่ะ ลาก่อนนะ เก่งมากๆเลยเคนส์ไปก่อนนะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องรถสีต่างๆ เคนส์มาแล้วทุกๆคนสวัสดี ขับรถไปกันเลย รถลอยไปไกลเลย ลองกลับมาที่ถนนแล้ว สีน้ำเงิน ไปกันต่อเลยไหม พร้อมไหมทุกคน ขับรถไปกันเลย ลอยไปไกลอีกแล้ว กลับลงมาที่ถนนบาย สีแดง ว่าไงทุกคน ไปอีกรอบนะ ลอยไปให้ถึงอีกฝั่งเลย บาย สีเหลือง ว่าไงพร้อมไหม ไปกันเลย ลอยไปเลย หมุนไปหมุน ลงมาที่ถนนแล้วไปก่อนนะ สีส้ม พร้อมไหมทุกคน ไปกันเลย ลอยไปเลย ลงที่ถนนแล้ว ไปก่อนนะ สีเขียว เคนส์มาแล้วทุกคน ไปเลย ลอยข้ามไปแล้ว กลับลงมา สีชมพู สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสีกันนะ เคนจะมาเรียนเรื่องสีต่างๆ เคนหมุนเข็มได้แล้ว โอ้เข็มไปตกที่สีแดง สีแดงเหมือนมะเขือเทศเลย สีแดง สวัสดี โอ้ หมุนเข็มอีกครั้ง ครั้งนี้ไปตกที่สีเหลือง เหลืองเหมือนลูกเลมอนเลย สีเหลือง บ๊ายบาย วงกลมกลับมาแล้ว เคนหมุนเข็มอีกครั้ง คราวนี้ตกที่สีชมพู สีชมพูวู้ฮู้ สวัสดี พร้อมจะหมุนใหม่อีกครั้งแล้วนะ ลองดูอีกที ครั้งนี้จะตกที่สีอะไร ครั้งนี้ตกที่สีเขียว สีเขียว บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์